สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ดาวพระเกตุย้ายราศีค่ะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนั้น จะส่งผลอย่างไรต่อ 12 ราศีนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ในเรื่องของดาวพระราหูและดาวพระเกตุโคจรเข้ามาร่วมทับราศีเช่นนี้นะคะ จะส่งผลอย่างไรในช่วงของวันที่25 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมารู้เสียก่อนนะคะว่าดาวพระราหูดวงนี้ในชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นหมายถึงเรื่องอะไรนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ภพปัตตนิก็คือภพเพศตรงกันข้าม ภพเกี่ยวกับหุ้นส่วน ภพเกี่ยวกับคนรักนะคะ หรือภพเกี่ยวกับนะคะบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไปมี connection ด้วย ไปทำงานด้วย หรือองค์กรต่างๆ นั่นเองนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 นะคะ ดาวพระราหูดวงนี้โคจรค่ะ ไปอยู่ในภพการงานของท่านนะคะ และได้ตำแหน่งนิจนะคะ ดังนั้นนะคะ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 ส่งผลยาวไปจนถึงเดือน มีนาคมปี 65 นะคะ สิ่งที่ท่านจะได้รับหรือผลประโยชน์ที่ได้รับจากการงานนั้นนะคะ มันไม่มากพอคำว่านิจก็คือเสื่อมถอยตกต่ำหรืออาจจะได้นิด หน่อยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะการงานนะคะจะหวังเป็นเลิศคงไม่ได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็คงจะประคับประคองไปให้ได้ดีที่สุดก็ถือว่าดีแล้วนะคะ บางท่านนะคะยังโดนปิดกิจการบางท่านนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไปในทางที่เลวร้ายลงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ภายในครอบครัวในเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ รวมถึงทุกๆสิ่งภายในครอบครัวก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ค่อยที่จะดีนักนะคะ แต่เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปี 64 ไปจนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 65 นั้น ดาวพระเกตุค่ะก็โคจรมาทับแล้วก็มาร่วมกับดาวพระราหูนะคะ ในราศีเดียวกันเช่นนี้นะคะ ก็ทำให้ดาวพระราหูนะคะ มีพละกำลังมากยิ่งขึ้นนะคะ จากที่เสื่อมถอยจากที่ตกต่ำนั้นนะคะ ก็ฟื้นตัวขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ มีดาวพระราหูในดวงเดิมเด่นดีให้คุณกับท่าน ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงาน ในเรื่องของหุ้นส่วน ในเรื่องของบริษัทต่างๆ ที่ท่านไปทำงานด้วยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ หรือท่านอาจจะได้เจอบริษัทห้างร้านต่างๆ หรือได้ไปทำงานกับบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าดาวดวงนี้เมื่ออยู่ตรงจุดนี้นะคะ ในภพการงานก็ส่งผลไปถึงเรื่องบ้านเรื่องรถ รวมไปถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ บางท่านที่มีปัญหาในเรื่องของบ้าน ปัญหาในเรื่องของรถหรืออสังหาริมทรัพย์ ทุกอย่างก็ดีขึ้นไปตามลำดับนะคะ จู่ๆก็มีเงินไปจ่ายค่าบ้านค่ารถอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะการงานดีขึ้นก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของการเงินถูกไหมคะ การเงินก็ต้องดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะและอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะ ตรงจุดนี้ก็หมายถึงความรักความผูกพันภายในครอบครัวด้วยนะคะ ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งๆกับงานนะคะ เพราะมีปัญหาต่างๆให้แก้ไขมากมาย ความรักความผูกพันก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกันบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พยายามเจรจาพยายามพูดคุยกันนะคะ หันหน้าเข้าหากันปรึกษากันนะคะ ก็จะเป็นการดีที่สุดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ไม่มีปัญหาค่ะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็นำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดาวพระราหูและดาวพระเกตุค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ลัคนาราศีอะไรอย่าลืมนะคะ ส่งวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆเลยก็คือเวลาเกิดมานะคะ จะมีการผูกดวงวางลัคนาให้ท่านค่ะ แต่ถ้าท่านใดไม่อยากเปิดเผยวันเดือนปีเกิดของท่านนะคะ ก็สามารถเข้าไปใน Google Search นะคะ แล้วก็หาคำว่าผูกดวงวางลัคนาท่านก็สามารถหาลัคนาราศีของท่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ